หวัสดีจ้าทุกคนครั้งแรกนะคะ มื้อนี้แม่ตู้สิมาเฮ็ดหยัง นี่เลยหมักไว้แล้ว หมูสามชั้น แล้วก็สิ เห็นบ่เนาะ บ่ทันเห็นบ่ อ่ะ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่แม่ตู้เอากระเทียมมาแขวนไว้ยังหอมว่าสิเอาหอมมาแขวนไว้สิเฮ็ดไอ้ ติ่งต่างเฮ็ดไอ้ อันใดล่ะ เฮ็ดเป็นเถียงนาเนาะ อยากเฮ็ดเป็นเถียงนาน้อยนะอ่ะมาเบิ่งกันเลยว่าแม่ตู้สิ นี่ เดี๋ยว นี่เลยครับ นี่เลยแม่ตู้สิ น้ำมันลงไป หมักไว้แล้วบ่ได้จัดทรงเพิ่นนะ บ่ได้เป็นมะง่องมะแง่ง บ่เป็นหยัง สิตัดมันคือเก่า สิกินอย่าไปคิดยากปานนั้นนำโลด ครึ่งโลพู้นเว้ย อ่ะ อืม สวดยวดเด้อบัดนี้สวดยวด ฟงดงๆเด้อพี่น้องเอ้ย ปีนก่อนฟงใส่ตาแม่ตู้ ปาดโธ่ว่า เอาสิแซ่บๆจักหน่อย ฟงใส่ตาเลย อืม หมักเกลือไว้แล้วนี่ เพิ่มน้ำหนักกันเด้อพี่น้องเอ้ยเฮา มาเด้อจ้าบัดนี้ อ่ะ แม่ตู้เอาบักพร้าวมาใส่ค่ะเพิ่นเพิ่นยามเก่าอะนะอ่ะเพิ่นยามเก่า เพิ่นแซ่บนะเพิ่นเลยเอาบักพร้าวมาโตนลงไปอีก ตอนนั้นคั่วใส่ไก่นี่เอามาดาดกับกระทะเลย โห อ่ะ อ่ะ มาเด้อพี่น้องเอ๋ย นวลมันในกระทะนี่ล่ะมันแข็งๆเบิ่ง เอาเนี่ยอีก อืม หอมหอม มันก็มะเขือ อืม มื้อนี้แม่ตู่กินข้าวมันไก่มาก กินสามชั้นพร้อม เจริญอาหาร <laughs> เจริญอาหารขนาดเลย ยังบ่เบิดเลย เดี๋ยวสิได้ดาดไว้อีก ผิวมะพร้าว มะพร้าวหอมหอม หัวแหมๆ ว้าว กินกับมะเขือพร้อม อืม หน่อไม้ เจียงหน้า มาเด้อทุกคนเลย ส่วนตะมูกินข้าวแล้วแม่ตู่ อารมณ์คนครัว เดี๋ยววันครอบครัวจังไปเจอกันวันอาทิตย์ อืม มีกะปิอยู่ปุกหนึ่ง เริ่มหุงข้าวเหนียว มันเคือกันนะ กินมันเล่นๆเนี่ย อืม กระดูกอ่อนๆแซ่บอยู่ วันหนึ่งน้ำมันกระเด็นเข้าตาไม่ตู่ไหม อยู่ร้านคือกัน น้ำมันกระเด็นใส่ มันเฮ็ดให้เราตาฟาง เพราะว่าน้ำมันน่ะ มันล้างออกยากเนาะ คันเป็นบักพริกหยังสิ มันล้างออกง่าย อืม มื้ออยู่บ้านไผ มาเบิ่งกัน บ้านเจี๊ยบ เจี๊ยบ in Austria อืม ไปมาละ บ้านยายเหยาไปมาแล้ว โอ้ยก็ไม่อยากเฮีย อืม เป่าขึ้นมาแล้วอยากกินอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา เอาเสียงลงก่อน อีสานหนึ่งศูนย์หนึ่ง อีสานร้อยเอ็ด แม่นอืม หน่อไม้ แซ่บๆ กับบักเขือแก่ สุดโปรด แต่ว่าผักแม่ตู้กินได้เบิดสุดอย่างสุดแนวนะ ยกเว้นของขมไม่ถูกกับของขมเลย บ่ถูกกับของขมเป็นอย่างมาก กับเวลาอันไปเบิ่งคนที่มันกินซอยจุน่ะ แม่ตู้มักเบิ่งคักๆแต่บ่กินนะ อืม สามชั้นนี่กะว่าสิเฮ็ดแต่ตอนเช้ามื้อนี้นะ บัดนี้ บ่ทันเพราะว่า แม่ตู้ต้องไปนวดหลัง แม่ตู้ต้องไปทรพี แม่ตู้ใส่เกลือนี่สุดยอดเลย สุดยอดอีหยังฮู้บ่ สุดยอดความเค็ม สุดยอดแห่งความเค็ม เฮ็ดเพื่อกินกับข้าว ลูกค้าเข้ามาเนี่ย บ่แม่นแต่คนไทยเด้สิว่า ขนาดฝรั่งยังว่าเลย บิมไม่ต้องเค็มมากนะพะนา เวลาคนไทยเพิ่นมาสั่งของแนวกินเนาะตามสั่งนะ แม่ตัว อย่าเฮ็ดเผ็ดเอ้ออย่าเฮ็ดเค็มแห้งเด้อพี่เบียมเหรอ <laughs> สำหรับที่เฮากินเค็มเฮาก็ว่าพอดีเนาะ อืม กินเปียกปูนเบิดละ นั่งข้าวเหนียวแดงอันนึง หน่อยนึง ไปกินมันแล้ว จริงๆน่ะ กูบักพร้าวอ่ะแม่ตู้บอกไปตะคลิปก่อนๆนี่ว่า บุคคลที่ใส่น้ำมัน แต่ว่าแม่ตู้ใส่ไปแล้ว ใส่น้ำมันบักกอกพร้อม แม่ตู้ว่าโอเคมากเลย ตอนแรกนึกว่าจะสิสิบ่โอนะ แม่ตู้แยกไว้ข้างนึงนะว่า ให้มันแหมๆ เนาะ ทำบักพร้าวแหมๆมันละหอมดีฮะ หอมหอม สมมุติว่าเป็นหน้ากระฉีก แต่กระฉีกอันนี้กระฉีกเค็ม ถ้ากระฉีกกินกับขนมแบบกระฉีกหวาน อืม โอเคจ้ะทุกคน แม่ตู้ขอชิงก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ